สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดท่าไม้กันนะคะ นี่เราจะมาให้อาหาร โคกระบือทำบุญไถ่ชีวิต นี่เรามีพี่วัวตัวเล็กด้วย โอ้โหเราเจอกันแล้วเนี่ย เป็นยังไงจำมันได้ไหมเนี่ย
อ่ามายืนรอกันอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหตัวนี้มีเขาด้วย
อ่าให้อาหาร
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> ถอยหลังหนีกันหมดเลยป๊าป๊าให้อาหารหน่อย โอ้มีวัวสีน้ำตาลด้วย พี่กลัว
อุ้ย
เฮ้ย นี่สไปเดอร์แมนขี่วัว ไม่กินเลย
อุ้ย
เหมือนเทให้ตรงพื้นแล้วไม่ค่อยกิน
เฮ้ยนี่ไง เอาเอาขึ้นกัน
ให้เขาถ่ายเครื่องเขาดีกว่าด้วย กดไปต่อยังไม่ถึงสองเลย
อุ้ย
เดี๋ยวไปถ่ายน้องนะ
อ่าโอเค ตอนนี้วัวน้อยก็ชินแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายแย่